สวัสดีครับ ผมเฟิร์สซื้อขาย ID เกม BY แอดเฟิร์ส นะครับผมนะ มีปัญหาหรือว่าต้องการจะซื้อขายและรับการ ID เกม สามารถทักมาได้เลยนะครับผมที่แอดเฟิร์สนะครับ ยังไงก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะ ที่ผมห่างหายไปนานก็เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เพราะว่า เป็นทางด้านของไอ้นี่ ผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ เป็นทางด้านของ LINE นะ มันมีลูกค้านะครับผมนะสายทักมาขายให้ผมนะครับ ผมก็รับซื้อตามปกติ แต่ว่า ทาง LINE แจ้งมาว่า ไอ้ใน LINE ของท่าน มีกลุ่มที่มันไม่ดีหรือว่า อะไรที่มันล่อแหลมนะครับผมนะ LINE นั้นก็เลยบินไปเลยนะครับ บินดังไม่มีเหตุผลนะครับผม ใครที่ต้องการจะมาซื้อกับผมรับรองคุณปลอดภัยแน่นอนผมมีรับประกันให้นะครับผม มีรับประกันให้อย่างแน่นอนนะครับ ID ไหนไม่ดีไม่อะไร ผมยินดีรับผิดชอบนะครับผมนะ เพราะว่า ID ที่ออกไปจากผมอ่ะมันจะเป็น ID แบบที่แบบปลอดภัยแล้วนะครับนะปลอดภัยแบบสุดๆแล้วนะครับนะ ถ้าไม่ปลอดภัยก็แบบ ผมขายคุณไปคุณแบบว่าไม่ทำตามที่ผมบอกนะครับผมนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะยังไงก็ระวังระวังกันด้วยนะ ซื้อขาย ID เกมนะครับ ยังไงก็ตัดไปในกระเป๋ากันเลยนะว่าผมมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ ตัวละครคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ตัวโหดๆก็แบบ ตัวเบต้าก็ถือว่าตึงแล้วนะ ราคาย่อมเยาด้วยนะครับผมแล้วผมขอไปแบบเร็วๆเหมือนเดิมนะ ราคาผมก็จะบอกไปในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆกันเลยนะครับผมนะ Let's go ครับ
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be
ก็ประมาณนี้นะครับผมนะวันนี้ผมจะเล่นทางด้านของ arena เหมือนเดิมนะครับผมนะเล่นด่านตึงด่านอันตรายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมตัดไปในเกมกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม let's go ครับ ตัดมาในเกมแล้วนะครับนะผมเจอตัวตึงเลยเนี่ยว่าผู้พิพากษาลูบิสนะครับผม เฟี้ยวเลย ผมได้เข้าคนแรกด้วยนะครับ แหม ไม่เล่นนานเลยนะครับผม เพราะสาเหตุนี่แหละนะ <laughs> ทำผมช็อตไปทีนึงโอ้โหสวยงามมากครับอุ้ยสวย นี่มีจีนี้แล้วดีต่อสุขภาพจิตนะครับผม ดีจัดอะ โอเค มันหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ปึ๊บผมจะมาเราจะได้หอเหินหรือเปล่านะท่านผู้ชมเรารอลุ้นนะ ปึ๊บ โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ แต่ผมรับประกันแน่นอนนะครับผมนะ ID ที่ซื้อมาจากผมไปก็คือปลอดภัยทุก ID รับประกันได้เลยนะครับผมนะไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็ขายมาตั้ง3-4 ปีแล้วนะครับผมไม่เคยโกงใครสักคนนะครับสามารถสอบถามกันได้เลยนะครับผม ผมไม่เคยโกงใครจริงๆนะครับถึงผมจะไม่ใช่คนดังหรือคนอะไรก็ผมก็ไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ยังไงก็มาซื้อกันได้นะปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะซื้อมาจากผมนะปลอดภัยและคุ้มแน่นอนราคาไม่โอเวอร์นะครับ ไม่โอเวอร์ผมเอาตามจริงนะ กำไรผมเอาตรงๆเลยไม่เกิน300นะครับไม่เกิน200อ่ะตายตัวก็ประมาณ100นะครับเหมือนแบบพี่ๆจ้างให้ผมหาให้อะไรประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โอเวอร์นะแต่จริงๆ <laughs> แต่จริงๆเลยนะครับนี่ แต่เขาก็ทอยดีด้วยดิอันนี้ก็วุ่นวายเลยนะ ก็หน่อย แม่ ไอเขาก็ทอยดีด้วยดิแต่ผมก็วุ่นวายเลยทีนี้ ทอยดีก็วุ่นวายกันเลยนะครับนะโอเวอร์วุ่นวายกันเลยนะ โอ้โหโดนสาปเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แม่ผมว่าจี้แบบ ยังไม่โดนสำหรับผมนะ มันต้องแบบเซตเดียวเซตหยอดทีเดียวตายนะ
Gravity's holding me back.
โอเคอุ้ยโดนแล้วว่ะท่านผู้ชมผมโดนแล้วว่ะแต่เขาก็โดนก่อนนะ
Why don't we leave it
เฮ้ยเขามียกเว้นหรือเปล่านะท่านผู้ชม
Nothing to say, but everything gets in the way.
12นั่นเดี๋ยวเปล่า สวยนะครับนะสวยจัด สวยระเบิดระเบ้อนะท่านผู้ชม นี่แต่อันนี้ออกดีนะเว้ยท่านผู้ชมซุปเปอร์ด้วยนะครับ แม่ออกดีจริงออกดีจริงนะครับผม ไม่ครบแล้วกัน ผมก็จะมาตกไอ้เหมือนเดิมนะ ก็มาดีครับก็มาดีครับยังเป็นตัว beta ที่โหดสุดๆเลยนะยังเป็นตัว beta ที่ไม่ตก beta อันดับหนึ่งเลยนะครับนะทางด้านของไอ้ยอมรานะครับผมนะ เดี๋ยวต้องดูอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับนะว่ามันจะมีตัวอะไรมาแก้ยอมราของเราหรือเปล่านะเพราะว่าน้องแบบยังเป็นตัวติด beta เหมือนเดิมเลยนะครับผม ผมจะเล่นตัวเดียวก่อนนะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้พูดมาหรือแบบลืม skill ไปนะครับ ผมรับแต่ ID ตึงๆมานะครับนะ ID โหดๆเท่านั้นนะ ID แบบธรรมดาธรรมดาผมไม่ค่อยรับมานะผมหามาก็เยอะนะครับนะแต่ผมไม่ค่อยรับนะครับเพราะว่า ID ยังไม่สุดพอนะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแหม่ถือว่าโหดจัดนะครับผมยังไงก็สามารถมาอุดหนุนก็ได้นะ ID นี้ก็ราคา 2,000 ไม่ใช่โอ้ยถุยราคา 1,260 บาทนะครับผมยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับเพชรเป็นทางด้านของ iOS นะ Android ก็ มีทางด้านของในทองมีอยู่1 ล้านนะครับนะผมแนะนำใครที่จะซื้อ ID นี้ก็แนะนำเป็นใน iOS นะครับ Android ก็สามารถเล่นได้แต่ผมแนะนำ iOS จะดีกว่านะครับเพราะว่ามีทองให้เกือบ 15,000 เลยนะครับผมนะสามารถ มาอีเวนต์ได้แต่ผมแนะนำไม่ข้ามนะยังไงก็ มาอุดหนุนก็ได้นะครับนะ ID นี้ก็เน้นไปทางเพชรนะครับผม นี่เน้นไปทางเพชรนะครับ ตัวแบบโหดจัดๆเลยนะท่านผู้ชม ใครที่แบบว่าอยากได้แบบปลอดภัยแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับนะไม่ต้องพะวงทีหลังก็สามารถมาซื้อขายกับผมได้นะครับนะผมรับซื้อคืนด้วยนะ ราคาก็หักไม่เท่าไหร่หรอกนะครับนะไม่เหมือนเจ้าอื่นหรอกนะครับยังไงก็มาสามารถอุดหนุนผมได้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ อี